ห่างจากเมืองปากสันไปทางทิศเหนือประมาณ70กิโลเมตรคือที่ตั้งของวัดพระบาทโพนสันตั้งอยู่บนทำเลที่เป็นโพนหรือสันเนินมีพระพุทธรูปและรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาที่ลือเลื่องกันว่างดงามและศักดิ์สิทธิ์ผู้คนมักจะมาทำบุญตั้งจิตอธิษฐานและเสี่ยงทายต่างๆ พระาธาตุโพนสันเป็นพระาธาตุองค์งามเป็นที่เคารพสการะของชาวลาวทั้งในพื้นถิ่นและจากกำแพงนครเวียงจันท์ยิ่งงานบุญเดือนสามขึ้นสิบห้าข้ามวันมาค้าบูชาผู้ศรัทธาก็จะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศไหวพระบาท,ทาธาตุโพนสันพระพักควันวิเศษ พระผู้ไกลจากกิเลสทั้งโลกไตรกำแพงแก้วจงกรมซุ้มพนมสีทิศทวาระบานภัยจิตติดกระจกแจ่มใจจำหลักรูปพุทธประวัติศรัทธาพระศาสตร์พระสีลอยบัลลังก์กระทั่งตรี พนมบัวดอกไม้ฝากแผ่นล่าฟ้าหยาดฝากพระาธาตุไว้เยือนฝากแผ่นเมฆมาเลื่อนพระาธาตุไหลพระบาทเหยียบทรณีพระบารมีเมืองแรงประจำอยู่ยังแขวง วอลิคมใส